การที่รัฐบาลอภิสิทธิ์บอกว่า จะไม่เก็บเบี้ยประกันที่ชาวนาจะซื้อประกันในครั้งนี้ แต่ว่าพูดง่ายๆว่ารัฐบาลจะออกเบี้ยประกันให้ และรัฐบาลก็ประกัน พอราคาต่ำกว่าราคาเป้าหมายส่วนต่างรัฐบาลจ่ายอย่างเดียว แต่ว่าเกษตรกรไม่ต้องซื้อเบี้ยประกัน ผมมองว่าวันหนึ่งวันหลังจะเก็บลำบาก เพราะชาวนาก็จะอ้างว่าอ้าวก็เมื่อปีเมื่อสมัยก่อนยังไม่เก็บเลยทำไมถึงจะมาเก็บ ประการที่สองพอไม่เก็บเนี่ย ชาวนาก็ไม่ต้องเรียนรู้เรื่องตลาด เพราะว่าถ้ากลับกันถ้าเก็บชาวนาก็จะนั่งคิดแล้วว่ามันคุ้มไหมยอมเสียเบี้ยประกันไหมเพราะละตลาดอาจจะดีก็ได้ ตลาดอาจจะถึงหมื่นหนึ่งอยู่แล้วแล้วจะไปเสียทำไมเบี้ยประกันตกลงไม่เอาดีกว่า หรือเอาเพราะว่าเบี้ยประกันนี้มันคุ้มความเสี่ยงมันมีชาวนาจะได้เข้าไปดูเรื่องตลาดไปด้วยรู้จักคิดแล้วก็พึ่งตัวเองมากขึ้นแต่ว่าไปแบบประชานิยมก็คืออ้าวรัฐบาลออกให้หมดเลยออกให้สักครึ่งหนึ่งก็ได้เบี้ยประกันถ้าคำนวณแล้วมันต้องออกมาเช่นตันละห้าสิบบาทหรือตันละร้อยบาทก็ออกให้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้ได้ไหม
คือจริงๆข้อเสนอที่ทางสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยทำเนี่ยอยากจะให้เป็นระบบประกัน นะในอนาคตขับเคลื่อนไปเป็นระบบประกันที่มีการจ่ายเบี้ยประกันแต่สำหรับเกษตรกรที่ยากจนที่มีผลผลิตไม่เกินสิบตันซึ่งเรารู้ว่ายากจนจริงๆเนี่ย
ที่ต้องจ่ายเบี้ยประกัน อืม
รัฐบาลอาจจะยกเว้นให้ หรือถ้าไม่ยกเว้นก็เก็บบาทหนึ่ง
คือที่เหลือรัฐบาลจ่ายจ่ายเบี้ยประกันให้
นะฮะตันละบาทแล้วที่เหลือรัฐบาลจ่ายเบี้ยให้นะฮะ
อืม
หรือจะยกเว้นถ้าไม่เกินสิบตันเนี่ยผมผมไม่ว่าอะไรเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการกับคนยากจน
อ่า แล้วทำไมไม่ทำกันนะ
นะ เสร็จแล้วส่วนที่เกินสิบตันเป็นต้นไปเนี่ย ในปีต้นปีแรกเนี่ยเนื่องจากจะเราทดลองเราก็เก็บบางส่วนของเบี้ยประกันแล้วถ้าเกินยี่สิบตันก็เก็บแพงขึ้นไปอีกเรียกว่าเก็บในอัตราก้าวหน้า
อืม
นะแต่อันนี้ก็ยังเป็นการตัดสินใจทางการเมืองข้อเสนอของเราเราอยากจะให้ไปไปเป็นระบบประกันและถ้าเป็นเป็นแบบนี้ในที่สุดเนี่ย จะไม่จะมีบริษัทที่มาทำประกันนอกจากธกสก็จะมีบริษัทประกันอื่นๆเข้ามารับจ้างรัฐบาลขอทำประกันได้ก็จะมีการแข่งกันแล้วเมื่อระบบประกันมันเติบโตขึ้นในที่สุดรัฐบาลก็ไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องการประกันเลยปล่อยให้ตลาดประกันทำหน้าที่ของมันแล้วรัฐบาลมาจ่ายเฉพาะส่วนที่ไม่เกินสิบตันที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจนภาระของรัฐบาลก็จะเบารัฐบาลก็เอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยเอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศด้านอื่นๆได้ระบบนี้ก็จะอยู่ตัวเป็นระบบประกันเหมือนในต่างประเทศที่เขามีระบบประกันการประกันสมบูรณ์แบบแต่แต่อย่างว่าอันนี้เป็นปีแรกที่ตัดสินใจเป็นกระบวนการตัดสินใจทางการเมืองครับ
อืม อืม แปลว่าอะไรกระบวนการตัดสินใจทางการเมือง
ก็ก็คงคงจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการหาคะแนนเสียงเรื่องอะไรต่างๆนะฮะซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาเองว่ารัฐบาลจะทำแล้ว ใช้เงินภาษีประชาชนแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มกับกับผลลัพธ์ทางการเมือง นะฮะ
ถ้าหวังผลลัพธ์ทางการเมือง แต่ถ้าระบบมันพังล่ะ
อันนี้น่ากลัว
อันนี้น่ากลัว
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเราถึงได้เสนอว่าอยากจะเริ่มต้นว่าให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการประกันตั้งแต่ต้น
โดยจ่ายเบี้ยประกัน
นะโดยจ่ายเบี้ยประกันบางส่วน
ถ้าสมมุติเบี้ยประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลอาจจะออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรออกเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วค่อยเป็นค่อยไปก็ยังดีกว่าให้ศูนย์เลยให้รัฐบาลออกทั้งหมด
ดีกว่า ครับ ครับ
ตกลง
อย่างอย่างกรณีนี้เนี่ยอย่างวันนี้ที่รัฐบาลตัดสินใจยี่สิบตันเนี่ยนะฮะหรือจะขยับไปเป็นเป็น
สามสิบห้าตัน
สามสิบห้าตันเนี่ยผมก็คิดว่าก็ก็ขยับให้แต่ว่าคิดเบี้ย
อืม
คิดเบี้ยเลยส่วนที่เกินสิบตันเนี่ยให้คิดเบี้ย
อืม
นะฮะแล้วแล้วก็คิดเบี้ยไม่ต้องคิดเต็มคิดบางส่วนแต่ว่าคิดในอัตราก้าวหน้าขึ้น
คุณบรรจงพยักหน้านี่แปลว่าอะไรเอา
ผมคิดว่าเบี้ยประกันเนี่ยมันเป็นสมเหตุสมผล
อืม
ในเมื่อเราประกันก็ต้องเสียเบี้ยประกัน
เหมือนประกันรถยนต์ประกันชีวิต
ใช่ครับแต่เบี้ยประกันเนี่ย ในครั้งนี้อย่างที่เรียนอาจารย์ว่ามันเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลนี้จะทำ ในเมื่อจะทำแล้วเนี่ยอย่าให้สะดุดภาพเลยว่า
ตกลงก็คือเห็นด้วยกับการฟรีใช่ไหมครับพูดไปพูดมาในที่สุด
ครับ แต่ไม่ใช่ฟรีนี่ไม่ใช่ฟรี อีที่สำคัญที่สุดคือรัฐจะทำยังไงถึงจะทำความเข้าใจกับเกษตรกรได้ว่าช่วยปีนี้นะปีหน้ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่คือจุดอ่อนของรัฐบาลที่ไม่สามารถทำให้ผมเข้าใจได้
คุณบรรจงผมเนี่ยอยู่กับนโยบายข้าวมานาน พอเริ่มปีไหนในทางที่มันไปให้ ประโยชน์หรืออุ้มมากๆแล้วเนี่ยปีถัดไปเนี่ยมันจะต้องอุ้มมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่อุ้มน้อยลง มันกลายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก็จะถูกบอกปีที่แล้วยังอย่างนี้เลยปีนี้ก็ต้องอย่างนี้หรือมากขึ้น ตกลงมันก็ไปไม่ได้สักทีหนึ่ง